รู้อใดก่อนจ้ามร้แสนเาวป่วนผาหอมผันเนาะอันนี้อันนี้ตัวต่วนทำสดสดอันนี้นะโล้ข้าใดนะแสนแทร่้น่งแสนห่าแม่นี้แสนแทรนี่มันมีคูมีมดเนาะของปลาของดงเนาะมาซ่าบุงเฮาได้จังมก สบายดีเมื่อนี้ดาน้อยได้มาต้องเรียงเนาะมาล่อซื้อเบืเ่องต้นหนึ่งเว่าสิมนี้ยังแนยยังบ่มีคนมาตลาดเถอะมีแจะพักธรรมศาสตร์จารีไทยมุกไทย มาหลบิงนะอันนี้ปลาอันนี้ปลาอย่างน่ะปลาาน้ำซองดีกว่าคุณยังบาทำถ้ขายหลายใท่เนาะ อันนี้ตัวเนี่ยเ้ยัวเนี่ยตัวปุ๊จีเนาะยานนี้มีใครอันน er. ี้ม er. ีเท้านาะนี่โตเขียรอันนี้เอ้ยนี่ตัวกบน่าจะเป็นกบหอยกบหอยเนาะ ีน้ำมีย้ำย้ำปลาพันธุ์ได้เลยทุกคนปลาพันธุ์คุณยังบอกว่าขายหลายใช่ไหมเนาะซุงอีกกันบ่หอยมีพักมีเขียวน้ำมีย้ำม่เขียดเลยอันนี้มันหอยอย่างไะอันนี้หอยน้ำส่งหอยนกแกน ออนซอยผักกูดงามๆเดี๋ยวเราบิงเนาะคนขายังอันหมูามเาได้กจะว่าาไมนม่เลยเดี๋ยวถามทีมงานเาก่อนเนาะว่าซีไปเอาบ ชีไฟกินน้ำบรคน้ำเบงขนงามไม่ไหมเลยกิโลูหนึ่งแสนซ้าทุกคนเดยวขายพักขายเงนนี้ยีนี่ต่คอนนอ,อันนี้ันั้นปูปวนผาหอมเนรออันนี้ อันนี้ตัวตัวเินเท่ากันบ่โลโลเท่าไรบ่โลแสนห้าตัวนี้สีโบไม้ก่อนหรอแม่คือเดียวได้มาเมื่อเดียวตัวนี้ตัวจักรโลนะสังค่ะบุ้งลูอันนี้ฟันใกล้ฟันใกล้นี่ได้กิโลเท่าไรกิโลสองแสนสิบตัวนี้สองโลเปียเลยนี่สองโลโลแสนห้าใช่ป่ะอือสามแสนไปสามแสน ตัวนั้นเป็นเท่าไหร่อันนี้น้ำเสนีนเก้า <9. S 2> อันนี้ก็หอก็ห้อกตัวเท่าไหดสิบปฟนใกล้สีไฟกินน้ำบะนะน้อตัวจากโลนี่ตัวนี้สองโลป์ไป,อปอสองโลปะสองโลสงองโลโลโลเท่าไหร่กอนรแสกแม่จะได้กันแนะสนหเป็นห้าแสนลายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเช่ตัวเงินนี่กับตักระห้องนา <c oughs> ละเมื่อฮิตเมนูละห้านิาแสนเจ็ดิบสองตัวนี้ก็เกือบพันบาทมาเนาะอันนี้บวแมนเนี่นยจน่าไปหามาได้มาตลาดเราเห็นเนาะตัวนี้อันนี้มันเ <c oughs> ขียดเขียดห่วยหรอไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะตัวเงินกับกระห้องเนาะไปโซ่หิบเมนูไปต้อนปลาโนกับปลาสิงใช่ไมคะต,แบบตัวนี้มันเดิน้อยเอาเอา,เอาตัวเงินนี่ตัวนึงตัวเงิน,งนอี่เงินเนาะเงินกับกระห้องสองตัวจัดเมนูไปชุบปาโนกับปลาสิงกินยางมาทางนี้เนาะบะกรีนไม้ ลับลากก็หนึง่งนี่ยามงมานี่เห็นปลาพันธุ์ตัวนอันนี้ปลาพันธุ์เส้นเขาท่านไส้ที่เรียบร้อยแล้วปลาพันธุ์สดสดอันนี้นะรู้ท่าใดนะเส้นห้ารู้นึกเส้นห้าแต่ตัวนี้เส้นเส้ตัวนี้มันมีกุ้งมีเนื้อห่โอโปลาพันธุ์ปลาพันธุ์น้ำโงองเขานี่บอก

เดินลยอาใหม่สุดๆเลยเนาะยามนี้แม่นบ่ยามอ่าประพันธ์เนาะต้ยาหนาวออกหนาวๆนิดนึงอันนี้เไข่บ่่เท้าอันนี้ก็ได้บพันธ์ผักธรรมชาติได้นี่เดี๋ยวเอาอันนี้จแนนึ่ ด้วยให้ถุงพอดีเขาจะไปติ่งกันนก้นเอาเอาลนึงเลยบอก้นงเอาลนึงก็ได้เอาลนึงซนเมื่อเห็ดสู่พิไกผู้เท่ากิ่นนมากนะีเนมกนาดลว ก um, ุ้งนี่ก็คือเป็นจังซั่นเนาะกุ้งน้ําซองเวลาเฮาอาะแล้วมันแดงอันนี้นะ่นบ่แม่นแวนึงุ้งขาวอลขาวซื่ออันนี้เฮาอน้ําแล้วแดงงามแว่าแซ่บเนาะเออ่ดสดอันมกเ็ดคะแนบเ็ดอรแงให้พ่อให้แม่จังซี่อือเาเานี่เพิ่นมัก โอ้ได้นีเปิตอนเอาอื่นิดตอนเขาก็ไปดีใจอันนี้คักแข่งตาธรรมชาติเีงเนาะธรรมชาติเลยแล้วผักกูดกับแมมมีสดๆใครได้เป็นฟิชแข็งเออตัวฟิชแข็งข้างนอาไปแล้วไปกินตุก็ได้กินตุนก็ได้อันนี้เนาะ อ,อ,อ,อันนั้นม่เอาทอดก็ได้ปร้ก็ันนรเป็นมกุกนสุดเลยเป็นคราลมัแค่นี่เนาะเออสมัแค่น้อยเนว่ามาแล้วนำรายหลายอยากกินอยากกินอาหารบ้านๆอยากกินอาหารธรรมชาติคุณแล้วอ,อันนี้ตัแหงคนยังบุมาขายเครืงลายอะไรเนาะตัวแม่ก็มีเยเนาะดวงไทย ย่อไม่ไพ่กับมีเพื่อนวะโอ้เป็นฟิตแข็งเนาะเรนเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วน้องไปสบายเขาได้นี่ค่ะจังเลยโอ้ตัวนี้ถุงละลูโอ้มีหมดเนาะของปลาของดงเนาะมาซ่าดูแม่ดูรถด่วน ได้อ Recently, ันนี้หนีงัวต้อนนาแม่นี่พนดีจะสุดอตันนี้ตัวนี้นี่หายแบบนี้ยคนเบิ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอเนาะเอาเกือบเมืเลยโล้โนึ่งนีได้บ่กระไรพอดิเนี่เออโล้หนึ่งพอ๋อกลับบ้านเฮาแับนี้เขาได้อันนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านไปเอาไปต้อนปานุปานสิี๋ยวไปรอสม้อมาชิปเมนูอย่างกินนะจากที่ด่น้อยไปแล้วตลาดอยูงเวียงมานี่มาผ่านเฮาทุกทุกคน นำมาล้างอย่างดีๆเนาะนะมีปูหวยน้าแล้วก็มีกุ้งกุ้งหวยกุ้งหวยกุ้งหวยจะเป็นสีนี้เนาะคุณนะคุณแม่นคือกุ้งแม่น้ำคือกุ้งปิ้งเอาเลยแต่เราจะไม่เห็ดเป็นแคบนแคนบปลานี่เครื่องเขานี่เนาะตัวนี้นี่แม่นเขาเขาต่ำเรียบร้อยใส่มแคนน้ำเครื่องเขาใสายนี่จะมี หัวสิงไข่กระเทียมบัวแดงแล้วกะนมักเพชรข่าบัวได้แมนมักแครนทุกทุกคนนี่ข่าบัวได้แมนมักแครนแต่ว่านะเขาเอามาตัมนี่เรียบร้อยแล้วเขากจะใส่เลยเนาะกเอาสูตรมาเบ่งใส่หมดเลยมันจึงหอมเี่ยวเที่ยวตั้อ่ะ เอ,เอาลูกดูดใส่เอาลูกดูดฉสนน้ำกลิ่นมันจริงแบบซาจัดจ้านเนาะเครื่องปรุงเขาก็จะมีเป็นหนัวใช้หลายเสียบหลายพอละอากะาประเด็ดเพราะว่าเกลือเขาจะใส่ต่วนเวลาเขาตำเครือ่องนี้เลยนะเนาะใส่หมดเลยแต่น้อยกะมา แบบกูดีเลยนะแบบหหอมหอยกระเดกเนาะอาปูบปลชายปีตูเลยปูหอยปูป่าครบนี่เด็ดไฟตูใส่หัวใบซ่งหัวใบน้ำไฟตูนหรไฟตูเลย จะหอมเนาะดูแลยครับเขาสามารถเอาไปทอดก็ได้ทอดแล้วก็มุกหม้อก็ได้เนาะหรือเฮ็ดมุกเป็นห่อมุกใส่ไปตองหั่นแล้วก็ก็ได้อ๋อแล้วก็อันนี้มันเฮ็ดเป็นแหน่เนาะนี่ลองไปดูไปตูเลยใส่แบบอะหอมอะไรยหอมเลยนี่ มันจะหอมกรนอีตูก้านสีขาวเนาะ่นหอมไหมนี่หอมหอ,หอมพักอันอีตูใส่หมดเลยเนาะใส่หมดเลยมเสียบหลายน,นี่น้องวันนี่มากขนาดน,นี้เนีจุ่มกระเดกนะให้น้องดมมาหอ่อให้เพราะว่าไอได้อว่ลเรื่องใบมะฮอรแคนแอบเนานะอันนี้คือเป็นโมกันได้ ค่ะละแม่มแค่นี้ขาดก็ได้เด้อเนาะนาเน่าจะหอมแล้วดอกพวงเขาใส่หลายเตืบอะใส่หลายแล้วมาแค่้หมักแค่หมีกล่องสุมาเบิองหอมมาเริ่มหอมกันแล้วบ้านพอดีนะบอกโบติมเกล๋งน้อยนึ่งแบบนั่นแล้วเนาะเสร็จแล้วเนาะจะเฮ็ดอ่าอย่น้อยจะห่อ ปันให้ยานปันให้ไปให,ให้แม่ไปไปใส่บาตให้พ่พอของด่านน้อยเองเนาะที่บนเสียบไปฮั่นในตู้วอนใส่บาตรในเพิ่นเพราะว่าคันด่านน้อยทันตอนเช้ากะจะใส่ให้เพิ่นแต่เมือ,ต,อต้องต้องมีห้องกินใส่บาตรในเพิ่นแล้วกับแด่งให้แม่แม่แม่พ่อเดีย่ยงให้เอือนอน้อยอายนองเนาะกินน้ำกัน ูหหวนีจะเป็งก็ูปูห่วยนี่เนาะแลลวเนาะเนอะเป็์ที่เป็นเป็นเนาะมารับทางนี้เขาบอให้น้ามันออกนวนมา มันสุดเลยแล้ว,วก็มามัดทางปลายมี่ลอามาพับย,ย,ย,ยังยตามัดเข้ายังเป็นกาัยใงเลยตอกมัดพูดได้หลายมุกเลยนี่หลายได้ย้านตรงห่โบโพสันกะมาหน่อย,ลยโลหนึ่งโลหนึ่ง,งสองเซนกับสามร้อยบาท ายนิดนึงมันก็ขึ้นกาแฟแฟแต่กี่ตกิโลอ่ะนะพกสิบพันสิบพันมนสองร้อยคือสองสองรบาทเป็สมุดกี่เด้ใหนี้เนาะตอนนี้เงินขึ้นพอแล้วเนาะเงินขึ้นเดี๋ยวพิ่บงาเขาจะได้จับมกเนาะ หสุดท้ายเนาะมุกสุดท้ายน่ปาคนมุกใหญ่ๆเลยเต็มที่มุกไงกันหมูเนาะบึงเฮาได้จักมุกสองหนึ่งสหบเจได้แปมุกเนาะทุกคนได้มมุก แบ่งให้พ่อให้แม <se> ่แล้วก็แบ่งไปใส่บาตรนมแล้วเขาจะไปปิ้งเ e ็ดไฟ r e ค่อยๆแล้วมาซิมกันเนาะรสชาติจะเป็นอะไรหอมมะแขือโป๊ยอย่างโบเนาะแล้วปิ้งค่อยๆ heat f i อ่อนๆเรียบร้อยได้แปดอันเนาะไปเขาไปคอยปิ้งไฟกันเขาจะคอยปิ้งเ e ็ดไฟอ่อนๆนะทุกคนหาตะปิ้งกี่อู้ฮอน ริงแล้วเดี๋ยวเรามาซีมกันวันจะแทบบอเนาะมสมกันรอคอยบอเพราะว่าไ่ได้กิบประพันธ์ดุลละหมกเขาสุกเรียบร้อยเนาะนะจะมาแกะซีมหน้าตาซีเันจะ็นยังไงเนาะ mốc nó này không điều chỉnh ra bộ một sầm này bài cho có, có một cái cô nào đây ừ uhm. เลยโอ้น่าตาปะปานี่โอ้ยทุกคนปลาบุงกุ้งกุ้งหวานกุ้งหอยคือกุ้งแม่น้ำเลยเนาะมามาซีมกันมาเอามาซีมกันเนาะ สบายดีมนุษย์ด้วนคขาเหนียวห้อนมนุษย์ด้วนมีไข่พะโล่ซีมลูกชิกินได้บ่์มีหมักแคนน้ำเงินอะไหนึ่งลองซมนมาไหมป่าแบบป่าห้วยเอาไปวางเลี้ยงคันดีมันดูมีกุ้งน้ำมีป่าน้ำแซ่บๆร่วมกัน Ni đây chim panh nắng nắng Nếu Nhu cung mắng cung mắng cung mắng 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 mặng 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 กินม่งลุกค่ะพี่ลุกเดี๋ยวข้าวเหนียวเขาเจ้าเาจะหึมมันจะหึนห่นหมาแคนหอมมันหอมพอ่ตัวแหลพะพ่ตัวแล้มัิงหอมได้หให้พ่อเห้แน่แล้วกัน ชายบานให้พอดาน้อยน้ำเนะาะอ้ไยได้เลยลเลยรูหนึ่งสงแสนสามร้อปดกว่าบาทตูกส,ส,สองแสนไป2สองแแพงก่าิา้น่เหี้แพงกอ่ะแพนหมูแพงก่าิ้นหมูจเิงบ่ะจริงรได้กินกุง้งลูกโดด หอ,หอมหอมมื้อมาแคมแล้วก็บแบ่งให้หน้งนองๆเพิ่นะใส่กันซีมคนละหน่อยก,กุ้งเหมนคือกุ้งเปิ้กคือกุ้งมันก็ได้จิ๋วบางกาง đẹp chưa chứ không nhầm chỉ một lời <laughs> nó buồn hơn <hình> đi <laughs> không nhờ bà <cười> chào <cười> chào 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 ăn chào chào เมื่อหนานะ่ะเห็ดมกเห็หมองกินเนาะราซ่าเราบุกินเนาะราซ่าหนี่งบุกงูน่าซชาแต่หมักเพชรแซ่กับบากาานะักกะลาแล้วเนาะถ้าหมักแค่นอีกหมักแค่นดาโน,น่เชซาบักกะลาเลยเช้าบากาาุาบกงูอ่ะ กุ้งหวยเวลามันซุกแล้วมันเจาเดงๆเดาะนี่นเกุ้งแม,นม่น้ำเลยปลาพันขะแหนบปลาพันธ์ภาพผิด,ดเยด,ดยเมันปวดขังมเก็บมันจะเึนแนจบ Nó là hôn lạc nó là cả nè bôi hôn nè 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 มีตยยะไคร่คนพิกินอยู่ลับเราสองถามมากินมากินกุ้งเนี่ยถาปะานบ่งปสิงวางเนาะพอเขาไปตลาดเขาได้มีตุงินนะ้ำพอด่านน้อยจบเไ,ได้ไปสั่งกบเจ้าแบบแบบมาให้เ้ยไป็นเหอตลาดเลยเห็นเองเนอะทุกคน แซ่บพายรสชาติพอดีเลยบุ้งเฮเกินไปแล้วก็บแบบบุ้หึ่งอย่างเกินไปแต่ว่าสำหรับคนที่บกินหนะึ่งนี่ะหึ่งได้ไห,หมจะไม่ว่าหึ่งจะแบบจะน้อยหมากใช่ไหมพอดีรสชาติแบบกลมกลมเลยมันหึ่งแต่มันหอมหอมหอมขยิบตูชิมเอา,า,าเอาับไปวะเปลาบปล่กุ้งแน่ติดใจเลยอ่ะ เขาเน,นี่ยวบ่เข้าใจเด็กจำนี่เลยพี่เอานี่เลยบ่โซเอาตอนเอาตอนไหนมันจะได้มกเพ็ดนะอืมตอนปลาปลาเพื่อนกระไซให้เดียบร้อยแล้วปลาฟันตามเรื่องนชลาลายถึงแซบถึงแซบจึงหอมอ่ะมีปลานีมีกับปลาเอาขับชงไายเนาะ มาชิมให้เอฟซีเบิงเล็กหน่อยๆพอกลมปาหมกหอมคออยู่โดดับเด็กแล้นี่นะเห็ดม็กสมองกินเพื่อจะกินม็กสมองกินเห็ดเผ็ดปะบ้าชอเผ็ดกันไหมไม่กันเห็ดที่นี่แบบนี้ปะมันเห็ดเห็ด เดี๋ยวชิมี่จะน้อยกระจ้อนะยสนนีเนาะใครที่เข้ามาเฟื่องกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด่าน้อยในเด้อทุกดูคลิปเดี๋ยวทำมาล่าสุดมาคลิปต่อไปเขาเขาจะเห็ุคลิปอย่างมาให้แทนผู้ชมเหตุ FC ุกคนได้เบนะิ่งเนาะเดี๋ยวชิมี่จะขอลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย